ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง EP นะคะ EP นี้เป็น EP ที่103แล้วของร้านนัดนะคะพี่วันนี้ฝนตกมาสายเลยจ้าพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะฝากสแกน QR code ก่อนเลยค่ะสแกน QR code นะคะพี่ค่ะแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะค่ะแล้วก็พี่ท่านใดไม่เล่นไลน์นะคะพี่ค่ะไม่เล่นไลน์เล่นเฟซนะก็โทรได้ค่ะพี่0626172609นะคะโทรมาสอบถามพระองค์ไหนนะคะนัดจะแจ้งอย่างชัดเจนนะคะขอสักนิดเดียวขอให้คุณพี่นะคะจำ EP ให้ได้หน่อยนะคะพี่ขาฝากจำ EP นิดนึงค่ะพี่ขา EP นี้เป็น EP ที่103แล้วของร้านนั้นนะคะพี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆนะคะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยค่ะพี่ขาองค์แรกนะคะบางคนเขาก็เรียกเป็นพระกำแพงสามขาค่ะแต่จริงๆแล้วนัดมองดูว่าน่าจะเป็นพระสิงห์มากกว่าแต่ <coughs> ความรู้นัดก็น้อยค่ะพี่แต่ก็นะคะได้มาแบบนี้ดีกว่า <laughs> ได้มาแบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะพี่ตรงนี้นะคะพี่จะลงทองมาแบบนี้นะคะพระพักตร์ท่านสวยงามนะคะพี่อิ่มสมบูรณ์เลยจ้ะพี่จ๋าจ้ะเนื้อแบบนี้นะพี่ดูด้านหน้าก่อนนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะหมุนนัดจะหมุนให้ชมด้านหลังอันนี้ด้านข้างองค์พระนะคะพี่ <coughs> ด้านข้างองค์พระจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะด้านหลังองค์พระนะคะชมให้รอบๆแล้วเดี๋ยวชมใต้ฐานนะคะพี่สวยงามค่ะพี่เนื้อสวยงามมากเลยนะคะพี่เป็นแบบนี้นะค่ะใต้ฐานองค์พระจะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่ค่ะประมาณนี้นะค่ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้พี่นะคะขนาดหน้าตักอะค่ะอยู่ที่5นิ้วโดยประมาณนะคะพี่ค่ะแต่ก็ต้องวัดเพื่อความชัดเจนนะคะพี่นี่ค่ะอย่างนี้เลยนะคะพี่ค่ะความสูงขององค์พระนะคะความสูงขององค์พระนะจากศีรษะจากข้างบนนะคะเกศข้างบนนะจะหลดฐานสุดท้ายอยู่ที่10นิ้วค่ะพี่ค่ะพระองค์นี้นะคะพี่เปิดราคาอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะสวยงามสมบูรณ์นะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะจะมีดินตรงนี้เท่านั้นค่ะที่หลุดไปเพราะว่าพระนะพี่ขาผ่านการเดินทางมาตามกาลเวลาต้องมีบ้างนะคะแต่ตัวองค์พระถือว่าสมบูรณ์สวยงามเลยค่ะพี่ 1,800 นะคะค่าจัดส่งอยู่ที่100เป็น 1,900 ค่ะพี่ท่านใดสนใจแล้วนะคะทักข้อความทางไลน์มาได้โทรมาสอบถามได้ค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะเป็นนี่ค่ะเช่นกันค่ะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะพี่แต่นั่งช้างนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นช้างนะคะรอบๆฐานนะคะจะมีช้างองค์ช้างอยู่รอบๆฐานเลยพี่ชมนะนี่ด้านข้างนะคะด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่อย่างนี้เลยค่ะสวยงามค่ะศิลปะงดงามเหลือเกินค่ะพี่ตามภาพที่พี่เห็นเลยจ้ะพี่ฝั่งของร้านนัดนะจะได้ของตามภาพที่พี่เห็นเลยไลท์นะคะพี่เปิดไฟ2ดวงสปอตไลท์1ดวงนะคะพี่ที่เปิดไฟนี่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนสีผิวพระนะคะเพื่อให้พี่ถึงเห็นถึงความชัดเจนนะคะว่าพระมีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงนะคะพี่หาใน1ไลท์นะคะใช้ไฟ2ดวงสปอตไลท์1ดวงค่ะ ค่ะ เพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ยค่ะไลฟ์แบบนี้ค่ะจะเห็นองค์พระชัดเจนแล้ว ใต้ฐานนะคะ ฐานพระนะคะจะเป็นช้างทั้งหมดนะคะพี่สวยงามค่ะพี่ค่ะเป็นดินไทยนะคะพี่เวลาที่จัดส่งนะจะอุดก้นไปให้อย่างดีนะคะอุดใต้ฐานไปให้อย่างดีค่ะพี่ค่ะอุดใต้ฐานพระไปให้อย่างดีเลยเดี๋ยววัดขนาดนะคะพี่วัดขนาดนะ ค่ะพี่ขาวัดขนาดนะอยู่ที่5นิ้วค่ะ5นิ้ว5นิ้วโดยประมาณนะคะพี่ขา5นิ้วโดยประมาณนะนี่ค่ะความสูงขององค์พระนะคะ จะเรียกเป็นหลวงพ่อเลย ความสูงขององค์พระนะคะพี่ขาอยู่ที่นี่ค่ะ9นิ้วค่ะพี่9นิ้วถึง10นิ้วนะคะพี่ค่ะ9นิ้วถึง10นิ้วค่ะ <coughs> ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้จะลงทองด้วยนะคะพี่ค่ะลงทองนะเดี๋ยวให้ชมหน้าใกล้ๆเลยพี่ท่านใดไม่มีไลน์นะคะหรือขอพระเพิ่มเติมทางไลน์มาได้นะคะสวยงามค่ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะนี่นะคะ ค่ะ 1,800 เช่นกันนะคะพี่ค่าจัดส่งที่ 100 บาทเป็น 1,900 เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ค่ะ ค่ะพี่แจ้งพระโปรโมชั่นนะคะ พระของแถมค่ะพระของแถมนะคะ EP นี้นะคะเป็นนี่นะคะพี่ค่ะเป็นสีเหลืองนะกล่องสีเหลืองนะ EP ที่103ช่วยจำให้นัดด้วยนะคะเป็นปิดตากล่องสีเหลืองหลวงปู่โต๊ะนะคะแล้วก็นี่ค่ะกล่องสีแดงนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ค่ะขอให้พี่จำให้นัดด้วยนะคะพี่ในทุก EP จะมีพระของแถมให้พี่ด้วยนะคะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมพระโปรโมชั่นกันก่อนเริ่มที่องค์แรกเลยค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นหนุมานแบบนี้นะคะพี่ท่านใดยังไม่ได้ไปนะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่300 บาทนะจ้ะ แป๊บนึงนะคะพี่ขออภัยนะไฟส่องเกินขออภัยนะคะพี่ค่ะ จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมเช่นเคยค่ะด้านหน้าจะเป็นองค์รูปเหมือนท่านนะคะพี่หานั่งอยู่แบบนี้นะคะข้างหลังนะคะมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่ตะกรุดมหาปราบนะมีคำว่าวัดละหารไร่ระยองชัดเจนค่ะสวยงามค่ะพี่ราคาจับต้องได้300 บาทนะคะพี่คะ300 บาทพี่ซื้อจับคู่ได้เลยนะคะจับคู่เท่ากับ500องค์ละ300จับคู่500องค์ละ600จับคู่1,000นะคะพี่ค่ะ ค่ะพี่ต่อไปนะคะชมหลวงพ่อกวยค่ะทองฝาบาทนะคะพี่หลังตารางนะคะเลี่ยมแดงนะคะพี่ขาเลี่ยมแดงนะค่ะพี่300 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อไปจ้าหลวงพ่อไปนะจ๊ะพี่หลวงพ่อไปหรือเสื้อเกราะฝั่งธนของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่สายเหนียวไม่ควรพลาดเลย ลงทองแบบนี้นะจ๊ะพี่300 บาทจ้า ต่อไปนะคะค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้พิมพ์นิยมนะคะพี่ขาด้านข้างแบบนี้ ด้านหลังองค์พระเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะสีทองทองแบบนี้นะคะพี่ขาได้มาแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่ค้าซูมไม่เห็นชัดๆนะจ๊ะพี่ ค่ะพี่300 บาทจ้าพี่300 บาท พี่ขาต่อไปนะคะชมเหรียญนะคะพี่เหรียญนโมตาบอดจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยนะเลี่ยมเปิด EP นี้นะคะพิเศษให้พี่เลย EP ที่103นะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่นโมตาบอดนะต่อไปนะคะพี่ชมนี่ค่ะ ยอดขุนพลไม่ใช่ค่ะเขาเรียกอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะจำไม่ได้ละใบเสมาค่ะพิมพ์ฐานสูงนะคะพี่สวยนะคะองค์เนี้ยค่ะนี่ค่ะเนื้อชินนะเลี่ยมมาพร้อมใช้เลย300 บาทจ้ะ ค่ะพี่ค่ะต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จ EP นี้มี4องค์ด้วยกันเริ่มที่องค์แรกก่อนเลยวัดเกตมีองค์เดียวนะคะพี่ขาเน้นย้ำวัดเกตมีองค์เดียวนะพี่ท่านใดชอบนะปิดได้เลยนะวัดเกตมีองค์เดียวนะคะ EP นี้มีองค์เดียวค่ะพี่ขานี่ค่ะ1องค์วัดเกตนะคะต่อไปเป็นวัดระฆังค่ะวัดระฆังองค์ที่2นะคะพี่ขาวัดระฆังองค์ที่2ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ด้านหลังองค์พระนะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ขาค่ะ300 บาทเท่านั้นต่อไปนะคะพี่ เป็นวัดระฆังค่ะพี่ขาวัดระฆังองค์เป็นปกโพค่ะ ปกโพนะคะ ปกโพค่ะนี่ค่ะ นี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้า อย่างนี้นะจ๊ะ300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่300 บาทนะ EP ที่103นะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่วัดระฆังค่ะ วัดระฆังนะคะ ค่ะวัดระฆังองค์นี้องค์ที่3วัดเกตองค์ที่1ระฆังองค์ที่2แล้วก็วัดระฆังองค์ที่3นะถ้าพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะทักแม่ค้าได้เลยองค์ที่3นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยจ้ะนะคะแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้ะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขา300 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะนี่ค่ะปิดสังกระจายหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ ลงทองมาแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่สังกระจายหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ลงทองมาแบบนี้นะคะ300 บาทจ้ะ300 บาทนะจ๊ะพี่300 บาทจ้ะต่อไปนะคะพระโปรโมชั่นยังมีนี่จ้ะพี่หลวงพ่อเงินจ้ะ หลวงพ่อเงินนะนี่สวยงามนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลย300 บาทจ้ะพี่ต่อไปชมหลวงปู่ทวดกักไม้ขีดเนี่ยจ้ะพี่ ไม้ขีดได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า EP นี้ลดให้พี่เลย300 บาทพี่ท่านใดอยากได้นะชอบนะ300 บาทเท่านั้นจ้ะ300 บาทนะจ๊ะ ค่ะพี่พระโปรโมชั่น300หมดแล้วนะคะพี่ต่อไปมาชมพระโปรโมชั่น600นะคะจับคู่เหลือ500นะคะเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะพี่จ๋า องค์นี้ก่อนเลยนี่จ้ะ หลวงปู่ดูจ้ะพี่จ๋ามีดอกบัวนะคะ เลี่ยมมาพร้อมใช้การเลยจ้ะเราพร้อมขึ้นคอเลยจ้ะ600 บาทจ้ะเหรียญหลวงปู่ดูนะจ๊ะ600 บาท จ้าต่อไปนะคะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะ จ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมนะคะนี่ค่ะองค์เล็กๆเนื้อนวะนะคะพี่ค่ะเลี่ยมมาพร้อมใช้งานเลยเช่นกันจ้ะพี่ จ้ะ600 บาทจ้ะพี่หลวงปู่ทิมนะเลี่ยมมาเรียบร้อย600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ พระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศนะคะพี่ไม่ทราบสำนักนะคะ600 บาทเช่นกันจ้ะ600 บาทนะจ๊ะพี่พระพิฆเนศนะ600 บาทนะซื้อจับคู่ก็เหลือ 1,000 เหลือองค์ละ500จ้ะถ้าพี่ซื้อจับคู่นะคะค่ะพี่เขา แพะค่ะแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะพี่แกะจากอะไรอะกระดูกกรามช้างอะจ้ะพี่จ้ะ600บาทจ้ะพี่600บาทจ้ะ600บาทนะถ้าพี่ซื้อจับคู่นะคู่กับองค์ใดก็ได้ที่ราคาเท่ากันจะเหลือแค่500บาทต่อไปนะคะพี่ กระดูกกรามช้างแกะหลวงพ่อมุ้ยจ้ะหลวงพ่อมุ้ยนะจ๊ะพี่ จ้ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะนี่เลย จ้ะพี่จ๋า600บาทเช่นกันจ้ะ600บาทจ้ะ600บาทนะจ๊ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อไป เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอเลยจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมมาพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะเลี่ยมมาพร้อมใช้เลย จ้ะพี่เลี่ยมมาพร้อมใช้เลย หลวงพ่อไปนะจ้ะ600บาทเช่นกันจ้ะพี่600บาทเช่นกันนะ EP ที่103นะคะพี่ต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะ สวยค่ะพี่เนื้อหาสวยงามเลยถ้าพี่ท่านใดชอบนะคะพี่หา นี่ค่ะ ใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ ค่ะ600บาทนะคะพี่600บาท100บาทนะคะค่ะ600บาท จ้ะต่อไปนะคะพี่นี่จ้าชมเหรียญอันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่อ่ะพี่ขานี่ เหรียญหลวงพ่อเนื่องจ้ะเหรียญหลวงพ่อเนื่อง อาจารย์พี่นี่วัดจุฬามณีจ้ะ600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทเช่นกันค่ะพี่ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญเนี่ยค่ะพี่100ปีนะคะพี่นี่ค่ะหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่หลวงพ่อลุ่งนะ จ้ะ600บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ600บาทหลวงพ่อลุ่ง100ปีนะ ต่อไปนะคะพี่นี่จ้าถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพี่ปี2500 600บาทเช่นกันจ้า600บาทเช่นกัน <coughs> ขออภัยนะคะพี่นี่ค่ะองค์นี้นะคะแม่ค้าไม่ทราบที่เลย ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่จ้ะพี่ถ้าพี่ท่านใดทราบนะ600บาทเช่นกันค่ะ600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาท ต่อไปนะคะพี่ จะเป็นนี่จ้ะ หนุมานจ้ะหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากเลยเลี่ยมมาสวยๆเลยจ้ะพี่600บาทเช่นกันจ้ะพี่600บาทนะจ๊ะ600บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า หลวงพ่อทาหรือเปล่าคะเมกะฟิตเมกะพัทค่ะพี่ค่ะ600บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่องค์นี้ยังอยู่นะถ้าพี่ท่านใดตามหาอยู่600บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญนี้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อ อะไรเอ่ย หลวงพ่อจงจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะจ๊ะพี่600บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ขา600บาทนะหมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปจะไปเริ่มยังเหลืออีกจ้ะพี่ยังเหลืออีกองค์นึงนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้าหลวงปู่ดูจ้ะพี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะหลวงปู่ดูนะ600บาทจ้ะพี่600บาทต่อไปเป็นหลวงพ่อทาบค่ะพี่ขา หลวงพ่อทาบยกชุดแบบนี้นะคะพี่มีทั้งสมเด็จหลวงพ่อทาบด้วยเลี่ยมเปิดนะคะพี่ข้างหลังเป็นหัวใจนะแล้วก็ลูกนี่นะคะ ลูกสะกดแบบนี้จ้ะพี่จ๋า600บาทจ้ะพี่600บาทนะจ้ะพี่ <coughs> ต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะชมนี่จ้ะสีเขียวนะหลวงพ่อกวยนะคะพี่มาพร้อมตลับเลยนะคะพี่นี่ค่ะข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะพี่ขาค่ะ600บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า ค่ะพี่ขาต่อไป เป็นนี่ค่ะลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วหลวงปู่ดูนะคะสีชมพูนะคะพี่หลวงปู่ดูนะเป็นสีชมพูนะสีออกชมพูหรือเขาเรียกอะไรพี่ทับทิมหรือเปล่าพี่เนี่ยสวยงามเลยลูกแก้วสารพัดนึกลูกแก้วหลวงปู่ดูนะคะพี่เนี่ยค่ะ600บาทเช่นกันนะคะพี่600บาทเช่นกัน จับคู่ได้ค่ะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนี่ค่ะ เบตงนะคะพี่ ค่ะ ใต้ฐานจะเป็น398องค์นี้นะคะพี่398นะเป็นเบตงนะ เนื้อออกนวะมีฟอกยาแดงนะคะพี่ค่ะ ค่ะ600บาทจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ มาชมนี่เลย เครื่องรางนะคะพี่เริ่มที่นี่ก่อนเลยจ้าแพ้หลวงพ่ออ่ำนะคะพี่ แพ้หลวงพ่ออ่ำ700บาทจ้ะ มีจานเรียบร้อยนะจ๊ะพี่มีจานพร้อมใช้เลย700บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นอินค่ะ ครูบาวังนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นของครูบาวังนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้700บาทจ้ะพี่จ๋า700บาทบาวังนะ700บาทจ้าต่อไปนะคะพี่ ชม นี่มีดอิโต้ค่ะมีดขออภัยค่ะมีดค่ะพ่อปู่ฤาษีลิงดำ มันจะพี่พูด มันลักษณะเหมือนมีดอิโต้อะแล้วก็จะเรียกไงเรียกมีดโต้ต้องขออภัยพี่ด้วยนะเนี่ยถ้าพูดไม่น่ารักอะ หลวงพ่อปู่ฤาษีลิงดำ700บาทพี่นี่พี่เอาไปเลี่ยมได้นะเลี่ยมขึ้นคอ700บาทขออภัยนะพี่ค่ะพี่นี่ จะหมดละพระมีไม่เยอะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเป็นพระสายใต้อะพี่นัทก็ไม่ทราบเลยที่ไหนเนื้อออกนวะนะคะพี่เนื้อนวะนะ นี่แบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดทราบนะ นี่เลยถ้าพี่ท่านใดทราบนะเช่าบูชาพี่ได้เป็นพระสายใต้นะพี่ใต้ฐานมีโค้ดแบบนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบเลย นี่ค่ะ จ้ะพี่900 บาทจ้ะสวยนะ900 บาท ค่ะพี่ค่ะ900 บาทต่อไปนะคะพี่900ละต่อไปมานี่เลยจ้ะ เต่าหลวงปู่หลิว จ้ะพี่ สีเหลืองนะข้างหลังเป็นสีทองแบบนี้ พร้อมใช้เลยนี่ค่ะเยี่ยมมาพร้อมใช้เลยหลวงปู่หลิวนะพี่วัดไร่แตงเนาะ900 บาทเช่นกันจ้ะพี่สวยมาก สวยมากจริงพี่องค์นี้สวยๆเลย900 บาทจ้ะพี่จ๋า900 บาท ต่อไปนะคะพี่เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมค่ะใส่กรอบมาแบบนี้ค่ะพี่เป็นกรอบทองไมครอนนะคะพี่ค่ะกรอบทองไมครอน ค่ะพี่900 บาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ900 บาทจ้ะ จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่นี่ดูพระกล่อง ชลบุรี หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ หลวงปู่เอี่ยมนะกระไหลทองอย่างนี้นะคะพี่ค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะกระไหลทองแบบนี้นะคะพี่900 บาทเช่นกันค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่นะใส่กล่องไว้ก่อน เดี๋ยวกล่องหายไม่ใช่อะไรหรอกแม่ค้าเป็นคนสะเพร่าค่ะพี่จับไปจับมาเลยค่ะพี่2467จะพี่หลวงปู่เอี่ยม ที่ระลึกนะคะพี่900 บาทต่อไปนี่จ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวเหรียญนี้แล้ว อาจารย์ฟั่นจ้ะพี่อาจารย์ฟั่นนะ นี่เป็นกระไหลทองนะพี่หานี่ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยมีครบแบบนี้เลยนะคะพี่ขา มีครบแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะ900 บาทจ้ะ900 บาทนะจ๊ะค่ะพี่ EP นี้ EP ที่103นะฝากพี่นะมีสร้อยงา1เส้น เส้นนี้นะเป็นหัวนี่พี่หัวกระดูกกันช้างเอ้ยพูดผิดสร้อยงาหัวช้างพูดผิดโอ้ยตายแล้วเสียหายเลยสร้อยงาหัวช้างนะคะพี่ทุกเม็ดนะคะพี่เป็นงานะคะเป็นงาพี่ดูได้เลยนี่เป็นงาซูมให้พี่เห็นเลยแต่ว่าเขาเก็บอย่างดีเลยค่ะพี่อาเขามีความต้องการใช้เงินนะพี่เขาก็เลยมาให้นะปล่อยให้นี่ค่ะอย่างนี้นะคะพี่สวยมากค่ะพี่พี่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใส่ได้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ 1,800นะคะเส้นนี้นะคะเดี๋ยวนัดวัดความยาวให้นะให้เห็นไปเลยความยาวกี่นิ้วแล้วก็ทบมาเป็นเซนนะคะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะความยาว13 นิ้วค่ะ13 นิ้วเท่ากับ26 เซนนะคะพี่13 นิ้ว13 นิ้วเท่ากับ26 เซนนะคะพี่นี่นะคะหัวอยู่ตรงนี้นะคะหัวช้างอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะนี่ ช้างค่ะ ความยาว 13 นิ้วเท่ากับ 26 เซนเวลาคล้องออกมานะคะ พี่จะอยู่ที่ 26 เซนนะ นี่พี่ไปแก้ร้อยใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ก็สวยนะคะพี่นี่เขาใช้งานเล็กน้อยนะคะ พี่ใช้งานไม่เยอะเลย ของยังใหม่เลยค่ะพี่ส่วนมากพี่ผู้ชายหรือผู้หญิงอะถ้าใส่งาเขาจะไว้นอกเสื้อนะคะ พี่ก็เลยดูแบบสวยงามไม่ได้โดนเหงื่ออะไรนะคะพี่สำหรับเส้นนี้นะคะพี่ 1,800 ถูกกว่าเส้นเมื่อวานนะคะ เส้นเมื่อวานใหญ่มากค่ะ เส้นนี้นะพี่ผู้หญิงก็ใส่สวย พี่ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะพี่ขา1,800 นะ ความยาวสวมคอนะคะอยู่ที่ 13 นิ้วคูณไป 2 รอบเท่ากับ 26 เซนนะคะพี่ขาค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะสั้นไปหรือยังไงนะคะพี่ใส่ได้แน่นอนสวยงามแน่นอนค่ะพี่ขานี่ค่ะ 1,800 นะคะสำหรับสร้อยงานะคะ EP ที่ 103 ค่ะพี่ขา EP นี้แม่ค้านะคะนัทนะคะต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่ร้านนั้นมีโปรโมชั่นตลอดนะคะ พี่มีโปรโมชั่นตลอดเน้นย้ำว่ามีโปรโมชั่นตลอดนะคะ พี่ราคานะคะสอบถามได้ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าลดได้นัดลดให้นะคะ พี่เน้นย้ำนะคะ พี่ถ้าพี่จับคู่กันระหว่างพระ500นะคะ ทางร้านไม่ลดแล้วนะคะ เพราะถือว่าลดไปแล้วนะคะพระ600ไม่ลดแล้วนะคะ พี่นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับ EP ที่ 103นัดต้องกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ